สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง CarInsights ช่องที่นำเสนอข่าวสารและรีวิวรถยนต์รุ่นใหม่จากทั่วโลก วันนี้เราจะพาไปชมการกลับมาของตำนานสปอร์ตคาร์ที่หลายคนรอคอยกับ Mitsubishi 3000GT ปี 2026 รถยนต์ที่ผสมผสานระหว่างเทคโนโลยีทันสมัยและเสน่ห์ของความเป็นรถสปอร์ตยุคคลาสสิกได้อย่างลงตัว Mitsubishi 3000GT 2026 ถูกพัฒนาให้มีดีไซน์ที่โฉบเฉี่ยวและทรงพลังมากขึ้น ตัวรถถูกออกแบบให้ดูดุดันพร้อมเส้นสายที่คมชัด เน้นความเป็นอากาศพลศาสตร์เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการขับขี่ ด้านหน้ามาพร้อมไฟหน้าเลดดีไซน์เฉพาะตัวกระจังหน้าทรง V-shape ที่ดูทันสมัยและให้ความรู้สึกพรีเมียม ในส่วนของด้านหลังติดตั้งสปอยเลอร์ขนาดใหญ่และท่อไอเสียคู่ที่ช่วยเสริมความสปอร์ตได้อย่างลงตัว ภายในห้องโดยสารของ Mitsubishi 3000GT 2026 เต็มไปด้วยเทคโนโลยีล้ำสมัยแผงคอนโซลกลางแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ หน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่เชื่อมต่อระบบ Infotainment รุ่นใหม่ล่าสุดรองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto เบาะนั่งหนังแท้ทรงสปอร์ตที่ออกแบบมาเพื่อการยึดเกาะและความสบายในขณะขับขี่ระยะไกล อีกทั้งยังมีระบบไฟ Ambient Light ที่สามารถปรับเฉดสีได้ตามอารมณ์ของผู้ขับ ด้านขุมพลัง Mitsubishi 3000GT 2026 มาพร้อมเครื่องยนต์ V6 TwinTurbo ขนาด 3.0 ลิตรให้กำลังสูงสุดกว่า 480 แรงม้า จับคู่กับระบบเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดแบบ Dual Clutch ที่ให้การตอบสนองรวดเร็วและแม่นยำ มาพร้อมระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ AWD ที่ช่วยเพิ่มการยึดเกาะถนนในทุกสภาพการขับขี่ ไม่ว่าจะเป็นบนทางเรียบหรือในสนามแข่งก็ให้ความมั่นใจได้เต็มที่ ระบบกันสะเทือนปรับอัตโนมัติถูกพัฒนาใหม่เพื่อรองรับแรงสั่นสะเทือนและเพิ่มความนุ่มนวลขณะขับขี่ ส่วนระบบเบรกใช้ดิสเบรกคาร์บอนเซรามิกจาก Brembo เพื่อความมั่นใจในทุกสถานการณ์ นอกจากนี้ Mitsubishi ยังได้ใส่เทคโนโลยีความปลอดภัยขั้นสูงเข้ามาในรุ่นนี้ ทั้งระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบปรับได้ ระบบช่วยเบรกฉุกเฉินและกล้องมองรอบคัน 360 องศา ซึ่งทั้งหมดนี้ช่วยให้ผู้ขับรู้สึกปลอดภัยและมั่นใจยิ่งขึ้นในการเดินทาง Mitsubishi 3000GT 2026 ไม่ได้เป็นเพียงแค่รถสปอร์ตทรงพลัง แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความหรูหราและนวัตกรรมในยุคใหม่ ด้วยการดีไซน์ที่ผสมผสานระหว่างอดีตและอนาคต มันคือการฟื้นคืนชีพของตำนานในรูปแบบที่สมบูรณ์แบบที่สุด เหมาะสำหรับผู้ที่ชื่นชอบความเร็ว ความหรูหราและความโดดเด่นไม่เหมือนใครในด้านสมรรถนะ 0-100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงใช้เวลาเพียง 3.5 วินาที และสามารถทำความเร็วสูงสุดได้กว่า 310 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทำให้ Mitsubishi 3000GT 2026 กลายเป็นคู่แข่งโดยตรงกับรถสปอร์ตระดับไฮเอนด์จากยุโรปอย่าง Porsche 911 และ Nissan GTR นอกจากนี้ยังคาดว่าจะมีรุ่นไฮบริดให้เลือกสำหรับผู้ที่ต้องการความแรงและประหยัดพลังงานไปพร้อมกัน Mitsubishi ยังตั้งเป้าให้รุ่นนี้เป็นส่วนหนึ่งของยุคใหม่แห่งสปอร์ตคาร์ญี่ปุ่นที่กลับมาอย่างยิ่งใหญ่ สำหรับราคาจำหน่ายคาดว่าจะเริ่มต้นที่ประมาณ 4.5 ล้านบาทในตลาดเอเชีย และอาจแตกต่างกันไปในแต่ละประเทศ โดยมีให้เลือกทั้งรุ่นมาตรฐานและรุ่นพิเศษที่ตกแต่งด้วยวัสดุคาร์บอนไฟเบอร์และล้อขนาด 20 นิ้วสุดสปอร์ต ถ้าคุณเป็นแฟนของรถสปอร์ตญี่ปุ่น Mitsubishi 3000GT 2026 คือรถที่คุณไม่ควรพลาด มันคือการผสมผสานระหว่างพลังเทคโนโลยีและความคลาสสิกในรถคันเดียวก่อนจบคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง CarInsights เพื่อไม่พลาดรีวิวรถใหม่ล่าสุดจากทั่วโลก แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณครับ